ตอนนี้เราก็มาถึงซุ้มประตูหน้าวัดเนินสุทธาวาสนะครับ ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆเลยครับวันนี้ ทริปวันนี้ขับมอไซค์มาเลยครับ ขับเจ้าลิงน้อยมา วันนี้จะมาสวดขอขมากรรมครับที่โบสถ์มหาอุดนะครับ โบสถ์มหาอุด มหาอุดนี่เก่าแก่ประมาณอายุมากกว่าสองร้อยปีแล้วนะครับ โบสถ์แห่งนี้นะครับ ก็คล้ายๆวัดเตาปูนนะที่เราไปอาทิตย์ก่อนนะครับ ลักษณะองค์พระด้านในโบสถ์คล้ายๆกัน ก่อนอื่นแล้วก็มากราบตรงวิหารหลวงพ่อโตก่อนนะครับ วิหารหลวงพ่อโตเนี่ยส่วนมากนะครับ เท่าที่เห็นก็คนจะมาขอพรแล้วก็มาแก้บนที่วิหารหลวงพ่อโตนะครับ หลายคนก็ขอเรื่องการงานโชคลาภอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถ้าสมหวังก็เอาไข่มาแก้บนนะครับ เท่าที่เราเห็นนะ ช่วงเช้าเราก็เห็นบางท่านก็มาแก้บนเหมือนกันช่วงเช้าๆเห็นเราว่าขอการงานได้อะไรประมาณเนี้ยขอให้ได้งานประมาณนี้ ก็เลยมาแก้บนนะครับ นี่คือวิหารหลวงพ่อโตแห่งวัดเนินสุทธาวาสนะครับ อดีตเจ้าวาดของวัดเนินสุทธาวาสนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ที่ทุกคนเห็น แล้วก็ด้านในก็จะมีรูปเหมือนหลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็มีพระปิดตาเป็นเอกลักษณ์ของวัดเนินสุทธาวาสเลยนะครับ แล้วก็จะมีรูปภาพของหลวงพ่อโตนะครับนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดเนินสุทธาวาสนะครับ วิหารหลวงพ่อโต จุดนี้คนจะมาอาขอพรแล้วก็มาแก้บนตรงจุดนี้นะครับ ตรงวิหารหลวงพ่อโตจุดนี้นะครับ ด้านในช่วงเช้าๆก็คนยังไม่เยอะครับ ผมน่าจะมาเป็นคนแรกนะ เท่าที่เห็นนะ ยังไม่มีใครมา พอสายๆหน่อยก็เริ่มมีคนมา แล้วก็จุดดอกไม้ธูปเทียนก็อยู่บริเวณด้านหน้าเลยนะครับ ตรงจุดนี้เลย ชุดละยี่สิบบาทเลยนะครับ แล้วก็ใส่ตรงตู้เลยนะครับ ตู้รับบริจาคนะครับ นี่ก็คือโบสถ์ที่ทุกคนเห็นนี่โบสถ์มหาอุดนะครับ อายุมากกว่าสองร้อยปี ที่เราจะมาสวดขอขมากรรมที่นี่ครับ นี่คือด้านนอกของโบสถ์นะครับ โบสถ์มหาอุดนี่คือบรรยากาศด้านในเลยนะครับ ยังไม่มีคนนะครับ ช่วงเช้าๆอยู่ คนยังน้อยอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่คนจะแน่นเลยนะ คนจะเยอะทุกที่นะครับ นี่ครับ ด้านในก็ประดิษฐานองค์คล้ายๆวัดเตาปูนเหมือนกันนะครับ สังเกตดูลักษณะองค์ท่านคล้ายๆกันเลยนะ แกะสลักอะไรประมาณนี้คล้ายกันเลย เท่าที่เราเห็นอาทิตย์ก่อนที่เราไปวัดเตาปูนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเนินสุทธาวาสนะครับ โบสถ์มหาอุดแห่งนี้ก็ เท่าที่ฟังอ่า ฟังมาก็ประมาณอายุมากกว่าสองร้อยปีแล้วนะครับ สร้างมาเป็นวัดที่เก่าแก่มากของ อ่าเมืองชลบุรีนะครับ นี่นี่ก็คือบทสวดของ นี่ก็จะเป็นคาถาเงินล้านแล้วก็ มีบทสวด ขอขมากรรมนะครับวันนี้เราจะมาสวดขอขมากรรม เดี๋ยวเราหาแผ่นก็จะมีแผ่นวางอยู่ตรงนี้ครับบทสวด นี่ครับจะมีอยู่สองแผ่นนะครับ นี่ คำขอขมากรรมนี่ครับ ดีช่วงเช้าๆที่เรามาวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยคนไม่เยอะเราก็เลยแบบ เหมือน ไม่แน่นไม่เหมือนอาทิตย์ก่อนที่เราไปคนเยอะมาก แน่นมากเลยแต่วันนี้ก็คือ สบายๆเลย ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเห็นแล้วก็ได้มาสวดขอขมากรรมนะครับ นี่ ด้านในโบสถ์มหาอุดนะครับเนี่ย ก็โบสถ์ก็ลักษณะก็ไม่ใหญ่มากหรอก ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนลักษณะเท่ากุฏินะครับ แล้วก็ สวดขอขมากรรมนะนี่ ก็จะมีบทสวดอย่างนี้เลย วันนี้ก็นั่งสวดคนเดียวเลยในโบสถ์มหาอุดนะครับ คนเดียวเลยวันนี้ เป็นวันธรรมดาที่เรามานะครับแต่ถ้าเราไปวันหยุดช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย แน่นเลยนะวัดนี้ก็แน่นเหมือนกันทุกที่เหมือนกันวัด แน่นหมดเลยนะครับ เราเลือกมาวันธรรมดาดีกว่า คนไม่เยอะแล้วก็ ไม่ร้อนด้วยคนเยอะก็ร้อน ก็จะ อย่างเงี้ยสบายดีวันธรรมดาสบายนะครับลักษณะด้านในองค์พระ คล้ายๆกับวัดเตาปูนจริงๆนะเพราะว่าวัดเตาปูนก็อยู่ ชลบุรีเหมือนกัน ฝั่งนู้นลักษณะก็คล้ายๆกันเลยนะ ลักษณะองค์พระ เท่าที่เราสังเกต องค์พระก็น่าจะเป็น เท่าที่มองน่าจะเป็น ไม้แกะสลักนะผมว่าไม่น่าใช่ปูนนะเท่าที่เรามองเห็น ผิดพลาดประการใดก็ ถ้าใครเห็นเป็น หรือว่าเป็นปูนเป็นอะไรก็คอมเมนต์บอกนะครับผมว่าเห็นเป็นไม้นะแกะสลัก คิดว่าเท่าที่เรามองเห็นตาเปล่า นี่บรรยากาศด้านในโบสถ์นะครับโบสถ์มหาอุด ก็ด้านในก็จะมี รูปของ หลวงปู่เกี้ยงอยู่นะครับ แล้วก็ ช่วงเช้าเรามาพอดีพระกำลังสวด ทำวัดเช้าฉันเพลพอดีไอ้ฉันช่วงเช้าพอดี ก็เลยไม่ได้ไปกราบสังขารหลวงปู่เกี้ยงอยู่ด้านในพอดีพระกำลัง จะฉันข้าวพอดีก็เลยไม่ได้เข้าไปกราบ นะครับ สังขารหลวงปู่เกี้ยงก็ยังอยู่นะครับปกติเราจะเข้าไปกราบตรงโลงแก้วด้านในนะ วันนี้เราตั้งใจมา สวด ขอขมากรรมที่โบสถ์เก่าแก่นะครับโบสถ์มหาอุดเก่าแก่เลย ทางวัดบอกว่าอายุมากกว่าสองร้อยปีเป็นโบสถ์เก่าแก่เลย นะครับ ก็เมื่อก่อนก็สร้างเป็นไม้แล้วก็ อาจจะ บูรณะใหม่อาจจะมีต่อเติมเป็นปูนขึ้นมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เท่าที่เราเห็นก็เป็นไม้นะด้านบน บนฝ้าเพดานเป็นไม้นะครับ ลักษณะองค์พระผมก็ว่าน่าจะเป็น ไม้แกะสลักนะ ไม่น่าผิดพลาดนะ หรือว่าเป็นปูน นะครับมีโอกาสก็แวะมานะครับ ก็จะมีอยู่สองที่ก็จะมีวัด เนินสุทธาวาสนะครับ อยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลชลบุรีพอดี ที่ว่ามีโบสถ์มหาอุดนะครับ วัดนี้ก็โบสถ์ก็อายุมากกว่าสองร้อยปี และถ้าไปอีก ฝั่งก่อนถึงบางแสนก็จะเป็นวัดเตาปูนก็โบสถ์ โบสถ์ฝั่งนู้นก็จะเก่าแก่กว่าอายุมาก มากกว่าสามร้อยปีเหมือนกันโบสถ์มหาอุดเหมือนกันนะครับ คนก็ไป ทำบุญแล้วก็ไป สวดขอขมากรรมวันนั้นที่เราไปอาทิตย์ก่อนก็ แน่นเลยคนแน่นเลยนะครับ นี่บรรยากาศวันนี้สบายๆเลย คนน้อยเลย ช่วงเช้าๆวันธรรมดาด้วย คนไม่เยอะแต่ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ย แน่นเลยนะเพราะว่าพื้นที่ พื้นที่ในโบสถ์แล้วก็พื้นที่วัดก็ ก็ถือว่าแคบนะครับ เราก็ได้ออกมาตรงจุดโบสถ์ โบสถ์มหาอุดนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะมี นี่คือบรรยากาศด้านหน้าครับทางเข้าด้านข้างที่เราเห็นไหมข้างๆนะ นี่นี่คือวัดเนินสุทธาวาสนี่จะมีเจดีย์ แล้วก็มีอุโบสถหลังใหม่สร้างแต่ไม่ได้เปิดครับ จะเปิดแค่เท่าที่เราเคยเข้าไปก็ช่วง ไอ้ทำบุญใหญ่นะครับจะมีงานเทศกาลอยู่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิหาร วิหารหลังนี้นะด้านนอกเหมือนสับปะรดเลย นะครับสร้างมาเหมือนสับปะรดเลยนะที่เราเห็นนะ เป็นรูปสับปะรดนั่นเนี่ยสร้างเหมือนสับปะรดเลย น่าจะมีความหมายนะครับแต่เราไม่รู้เลยสร้างความหมายคืออะไร วิหารหลังนี้นะครับ ด้านในจะประดิษฐาน พระนอนองค์ใหญ่นะครับอยู่ในวิหารหลังนี้นะครับวิหารสับปะรดเราเรียกวิหารสับปะรดแล้วกันนะครับ ก็ด้านนอกก็เป็นรูปสับปะรดอย่างเดียวเลย นะ นะทุกคนเห็นเป็นรูปอะไรผมว่าสับปะรดเหมือนกันแหละ นี่คือบรรยากาศด้านหน้าทางเข้าวิหารนะครับ คนน้อยครับวันนี้ช่วงเช้าวันธรรมดาด้วย วัดนี้ก็จะเด่นเรื่องเมตตานะครับเมตตามหานิยมเคี้ยวคาดคงกระพันนะครับ วัดเนินสุทธาวาส เดี๋ยวเราจะเข้าไปบริเวณด้านในนะครับ ให้ทุกคนเห็นบริเวณด้านในเป็นยังไงวิหารนะครับ นี่ด้านนอกสวยเลยเหลืองอลามเลยสับปะรด นี่คือบรรยากาศด้านในวิหารนะครับ เดินเข้ามาก็จะเจอหลวงพ่อ หลวงพ่อวิเชียรนะครับอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ตั้งอยู่นี่จะเป็นรูปเหมือน แล้วก็มีพระพระประธานองค์ใหญ่นะครับ นี่ ส่วนด้านหลังเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับส่วนด้านข้างของผนังก็จะเป็น จิตรกรรมฝาผนังโบราณนะครับนี่ลวดลายเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะครับ แต่ละภาพก็เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยนะครับ ภาพเก่าแก่ของวัดนี้เลยนะครับ ของวิหารนี้เลยนะ ด้านในวิหารก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับก็ประดิษฐานองค์พระ พระนอนก็น่าจะเต็มแล้วแหละพื้นที่นะครับก็จะมีพระนอนอยู่บริเวณตรงกลางเลย จนถึง จนสุดวิหารเลยนะครับจะมีพระนอนอยู่ นะครับที่ทุกคนเห็นนี่ สวยด้านในสวยมากเลย บรรยากาศช่วงเช้าคนน้อยครับวันนี้ ถ้าเป็นวันหยุดถ้าทุกคนมาวันหยุดวันหยุดเนี่ยจะเห็นเลย แน่นเลยแหละแน่นวัดเลยนะครับแน่นวัดแล้วก็พื้นที่จอด จอดรถก็ ถือว่าจอดได้เยอะอยู่ แต่บริเวณด้านในวัดจะแคบๆหน่อยนะครับพื้นที่แคบๆหน่อยแต่ละจุด ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ด้านข้างก็จะเป็นโรงเรียนครับโรงเรียนกับวัดอยู่ที่เดียวกันเลย รั้วเดียวกันเลย นี่พระนอนนะครับพระนอนองค์ใหญ่เลยนะ บรรยากาศด้านในวิหารนะครับ จิตรกรรมฝาผนังรูปภาพหลายๆอย่างสวยเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะครับ เรามาช่วงเช้าก็ดีหน่อยไม่ค่อยร้อนคนไม่เยอะ นะครับนี่ พระนอนองค์ใหญ่นะครับแล้วก็จะมี ต่อทองด้วยนะครับนี่ สัญลักษณ์ที่นี่ ด้านในสวยเลยครับมีโอกาสก็แวะมาทำบุญที่วัดเนินสุทธาวาส ได้มาสวดขอขมากรรมที่โบสถ์ มหาอุดแล้วก็มากราบสังขารหลวงปู่เกี้ยงนะครับสังขารหลวงปู่เกี้ยงจะอยู่อีกจุดหนึ่ง ข้างๆวิหารเนี่ยครับ พอดีช่วงเช้าพระกำลังสวด ช่วงฉันข้าวพอดี ช่วงเช้าพอดีครับเรามาเช้าก็เลย ไม่ได้เข้าไปกราบสังขารหลวงปู่เกี้ยงนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าก็เดี๋ยวค่อยมากราบก็ได้นะ วัดนี้เรามาบ่อยนะเป็นวัดที่ อยู่ในตัวเมืองชลบุรีเลย ก็มีโอกาสก็ได้แวะมาเรื่อยๆนะครับ อยู่ใกล้ๆเอง ในตัวเมืองชลบุรีเองครับ เพราะวัดก็อยู่เส้นสุขุมวิทเลย ถ้ามาฝั่งกรุงเทพพัทยาก็จะอยู่ จะอยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลชลบุรีนะครับ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะ ตรงข้ามขวามือเลยตรงข้าม ถ้ามาฝั่ง พัทยากรุงเทพก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยนะครับติดถนนสุขุมวิทเลยเส้นหลักเลย เห็นเลยนะครับป้ายใหญ่ๆเลย สังเกตตรงสะพานก็ได้ง่ายๆดี ก่อนถึงวัดก็จะมีสะพานอยู่สะพานลอยข้ามนะครับ ก็ยังเยื้องกับปั๊มปตทเลยนะครับ นี่ด้านในก็จะมีทำบุญ ก็ตอนนี้ก็สร้างมีสร้างกุฏิมีสร้างหลายๆอย่างนะครับก็จะมีทำบุญ หลายจุดเลยด้านนอกนี่ครับ แล้วก็ทำบุญ ทำกฐินนะครับในกองกฐินนะที่ทุกคนเห็นนี่คือกองกฐิน แล้วก็มีกระทงปล่อยเคราะห์สะเดาะเคราะห์นะครับนี่ ประจำวันเกิดกระทงประจำวันเกิดนะครับสะเดาะเคราะห์ ก็มีเหมือนกันวัดเนินสุทธาวาส แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีถวายสังฆทานด้วยนะ